เรื่องราวของนักศึกษากลุ่มหนึ่งที่ได้รับ message จากเพื่อนที่เสียชีวิตไปแล้ว ให้กลับมารวมตัวกันที่เกาะร้างแห่งหนึ่ง พวกเขาต้องมาตามหากันว่าใครกันคือคนที่ส่งข้อความมา หลังจากนั้นพวกเขากลับต้องเสียชีวิตไปทีละคนทีละคน แต่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำและใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้กันแน่
จะรักใครฉันไม่รู้ฉันฟังถึงงานคู่ของเราให้ใครก็ไม่เอาขอเพียงแต่เธอเท่านั้นผมพายฉันที่จะเป็นเด็กดี
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม
Speaker, speaker.
วันนี้ ผมจะมาทำการสปอยซีรีส์เรื่อง REMEMBER 15 ที่เป็น original จากแอปพลิเคชัน Viu สามารถรับชมย้อนหลังผ่านทางแอปพลิเคชัน Viu และออกอากาศทุกวันอังคารและพุธเวลา 2 ทุ่มตรง เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ต้องการรับชมซีรีส์เรื่องนี้แบบเต็มๆ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะทำการสปอยตั้งแต่ EP ที่ 1 จนถึง EP ที่ 4 เรื่องราวเปิดเรื่องมาที่หญิงชายคู่หนึ่ง ผู้หญิงนั้นมีชื่อว่าเนส ส่วนผู้ชายมีชื่อว่าแม็ก ทั้งสองคนนี้กำลังเริ่มคบกันอยู่ พวกเขากำลังจะเดินทางไปที่เกาะแห่งหนึ่ง เพื่อไปไหว้ศพเพื่อนของเขาที่มีชื่อว่าไลลา ที่เสียชีวิตไปเมื่อ 5 ปีก่อน แต่แม็กเคยหลงรักไลลา แต่ก็ไม่ได้คบกัน หลังจากที่แม็กนั้นเสียไลลาไป เนทก็คอยดูแลแม็กมาตลอด และเหล่าสมาชิกที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันอีก ก็มีโฟน ไมค์ โซนา ลิลลี่ และเจล ทั้ง 5 คนนี้ไม่ถูกกัน ลิลลี่นั้นเป็นน้องสาวของไลลา และก็ถูกเจลกับโฟนนั้นหาว่าข้อความที่ส่งมาให้กับทุกคนนั้นเป็นฝีมือของลิลลี่ แต่ลิลลี่ก็ปฏิเสธไปว่าไม่ได้ทำ ขณะที่ทั้งสองกลุ่มกำลังทะเลาะกันอยู่ เพโตแฟนของโฟน และเคนแฟนของเจล ก็เข้ามาห้ามทั้งสองกลุ่มที่ทะเลาะกันอยู่ เพโตจึงถามกับลิลลี่ไปว่านี่ใช่ฝีมือของลิลลี่หรือเปล่าที่ส่งข้อความให้กับพวกเขา ลิลลี่จึงหยิบโทรศัพท์ของเธอขึ้นมาโชว์และบอกว่าเธอก็ได้รับข้อความนี้เช่นเดียวกัน หลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาที่ลุงชัยที่เป็นคนขับเรือพาทุกคนนั้นไปที่เกาะแล้วก็ถามว่าทุกคนนั้นหน้าตาคุ้นๆ แม็กกับเนสจึงบอกไปว่าพวกเขานั้นเคยมาที่นี่เมื่อ 5 ปีก่อน และเพื่อนของพวกเขาก็เสียชีวิตไป พวกเขาจึงกลับมาที่นี่เพื่อมาไว้อาลัยศพของเพื่อน ลุงจึงบอกไปว่าที่นั่นนะไม่มีคนเข้าไปนานแล้ว ไม่มีใครกล้าเข้ามาหรอก เนสจึงถามไปว่าทำไมล่ะ ทุกคนกลัวผีหรอ แต่ลุงก็บอกไปว่าผีน่ะมันไม่น่ากลัวหรอก แต่เขากลัวคนมากกว่า ซึ่งสมาชิกอีก 3 คนที่มาร่วมในทริปนี้ด้วย นั่นก็ประกอบไปด้วยโบโซ แดน ที่เป็นแฟนของลิลลี่ และอีกหนึ่งคนก็คือบิล แฟนเก่าของไลลา หลังจากนั้นที่ทุกคนกำลังกางเต็นท์กันอยู่ ลิลลี่เธอก็จะขึ้นไปที่ผา ไปตรงจุดที่ไลลานั้นเสียชีวิต เพื่อจะเอากำไลไปไว้ที่ศพของไลลา ขณะที่โบโซนั้นกางเต็นท์เสร็จเรียบร้อย เขาจึงมองไปที่แม็กและเห็นว่าแม็กสะพายกระเป๋าของเขาเดินเข้าไปในป่าคนเดียว เรื่องราวต่อมาที่แดนและบิลที่กำลังยืนคุยกันอยู่ จู่ๆก็ได้ยินเสียงร้องกรี๊ดของลิลลี่ที่อยู่ด้านบนผา พวกเขาทั้งสองคนจึงวิ่งตามไปหาลิลลี่ แล้วก็พบว่าตรงหน้าศพของไลลานั้น มันมีซากปลาที่ถูกควักไส้ออกมามาโยนอยู่ตรงนี้ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นฝีมือของใคร บิลเขาจึงมาถามทุกคนว่าเป็นฝีมือของใครกันแน่ และบิลเขาไม่ค่อยถูกกับแม็กอยู่แล้ว เลยคิดว่าแม็กนั้นเป็นคนทำและคิดว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น รวมถึงข้อความนั้นเป็นฝีมือของแม็กด้วย แม็กนั้นอาจจะต้องการแก้แค้นให้กับไลลา เพราะไลลาเธอมาเสียชีวิตที่นี่เพราะเธอนั้นคิดสั้น และคิดว่าแม็กอาจจะต้องการแก้แค้นให้กับไลลา แม้ว่าแม็กจะพยายามปฏิเสธ แต่โบโซก็บอกว่าเขานั้นเห็นว่าแม็กไปทำอะไรลับๆล่อๆในป่าก็ไม่รู้คนเดียว แต่แม็กก็บอกไปว่าเขาอยู่กับเนทตลอด ซึ่งบิลนั้นก็ไม่เชื่อ แล้วก็เล่าให้ทุกคนฟังว่าแม็กนั้นโรคจิต เคยทำร้ายเขาที่โรงเรียน และเกือบจะฆ่าเขาด้วย ซึ่งแม็กนั้นก็เดินหนีไป ทุกคนก็พยายามห้ามบิลไว้ ไม่ให้ทำอะไรเกินเลย ในคืนนั้นขณะที่แม็กกำลังนอนอยู่ในเต็นท์เนทจึงถามกับแม็กไปว่าแม็กนั้นไม่ใช่คนทำเรื่องทั้งหมดนี้ใช่ไหม แม็กจึงบอกไปว่าเขาไม่ใช่เป็นคนทำเนทก็เลยบอกว่าถ้าแม็กนั้นเป็นคนทำก็ไม่เป็นไร แต่ขอแค่แม็กอยู่กับเธอก็พอ อย่าทิ้งเธอไปไหน ขณะนั้นเองก็มีเสียงคนเรียกแม็กให้ออกไปจากเต็นท์ซึ่งนั่นก็คือเสียงของบิลนั่นเอง เมื่อแม็กนั้นออกมาข้างนอก ก็เจอบิลนั้นต่อยหน้าไปอย่างแรง แล้วก็โทษว่าแม็กนั้นเป็นคนก่อเรื่องทั้งหมด ซึ่งบิลนั้นก็ยังไม่ยอมจบ เคนจึงเข้ามาห้ามเอาไว้ และบอกว่าบิลนั้นทำเกินไป บิลจึงขู่ว่าหรือจะให้เขาพูดเรื่องของเคนเอาไหมพูดเรื่องของเคนแล้วก็เรื่องของเปโต้ด้วย เปโต้จึงรีบมาขวางเคนกับบิลเอาไว้ไม่ให้มีเรื่องกัน ขณะนั้นเองโบโซก็ไปหยิบกระเป๋าของแม็กมา แล้วก็เทข้าวของที่อยู่ในกระเป๋า ซึ่งนั่นมันก็มีพวกมีดแล้วก็อาวุธเต็มไปหมดเลย จึงลงมติว่าในวันพรุ่งนี้ที่ลุงชัยนั้นขับเรือมารับ พวกเขาจะทิ้งแม็กไว้ที่นี่ เพราะว่าแม็กนั้นอาจจะเป็นตัวอันตรายสำหรับทุกคน แม้ว่ากลุ่มของลิลลี่นั้นจะไม่เห็นด้วย แต่ว่าโฟนและก็เจลก็คิดว่าแม็กนั้นเป็นตัวอันตรายเช่นเดียวกับที่บิลนั้นพูด หลังจากที่ทุกคนนั้นกลับเข้าไปในเต็นท์ของตัวเอง จู่ๆก็มีเสียงร้องของลิลลี่ดังจากทางด้านนอก ซึ่งลิลลี่นั้นเธอถูกแม็กจับเป็นตัวประกัน แล้วก็ขู่ว่าจะทำร้ายเธอ ซึ่งตัวของเนทเธอก็พยายามขอร้องให้แม็กนั้นหยุดทำแบบนี้ แต่แม็กนั้นก็ไม่ยอมหยุด แดนพยายามช่วยแฟนของตัวเองที่ถูกจับตัวอยู่ และเกลี้ยกล่อมให้แม็กนั้นวางมีดลง เขาให้ข้อเสนอกับแม็กไปว่าพรุ่งนี้แม็กไม่ต้องอยู่ที่นี่ก็ได้ ไม่มีใครจะต้องอยู่ที่เกาะนี้ทั้งนั้น ทุกคนจะได้กลับไปหมด แต่แม็กนั้นก็ไม่ยอมเชื่อ และเขาก็ค่อยๆพาร่างของลิลลี่เข้าไปในป่า ซึ่งแดนนั้นก็เป็นห่วงแฟนของเขามากๆ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เลย ทุกคนจึงพยายามห้ามแดนเอาไว้ เพราะกลัวว่าลิลลี่จะได้รับอันตราย แต่หลังจากนั้นลิลลี่ก็ถูกแม็กนั้นปล่อยตัวออกมา ลิลลี่จึงคิดว่าแม็กนั้นสำนึกผิดได้ และเธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแม็กจะทำเรื่องแบบนี้ไปทำไม เช้าวันต่อมา แดนก็มานั่งคุยกับลิลลี่ตรงข้างชายหาด ซึ่งลิลลี่ก็ยังคงยืนยันคำเดิมว่าไม่รู้ว่าแดนนั้นปล่อยเธอออกมาทำไม และก็ไม่รู้ด้วยว่ามูลเหตุที่แม็กนั้นต้องทำแบบนี้เพราะอะไร เพราะว่าถ้าแม็กต้องการจะแก้แค้นให้กับไลลา มันก็ดูไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลย แดนจึงบอกไปว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เขาจะคอยปกป้องลิลลี่ และดูแลลิลลี่เอง หลังจากนั้นทั้งสองคนก็จูบกัน และกำลังจะทำการสบายเฮกัน แต่เธอก็หันไปเห็นว่ามีนิ้วมือของใครบางคนโผล่ออกมาจากทราย จึงทำให้เธอตกใจเป็นอย่างมาก และขณะนั้นเอง เรื่องราวก็ตัดมาที่ไลลาที่ยืนมองลิลลี่ที่กำลังตกใจอยู่ หรือที่แท้จริงแล้วไลลาเธอจะยังไม่ตาย และเมื่อทุกคนได้ยินเสียงของลิลลี่ที่โวยวาย ก็เลยมาดูว่าตรงนั้นมันเป็นร่างของใครกันแน่ แต่เมื่อทุกคนนั้นช่วยกันขุดทรายออกมา จึงได้พบว่าร่างที่อยู่ในทรายนั้นเป็นร่างของแม็กที่เสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งทุกคนก็ตกใจเป็นอย่างมาก และคนที่เสียใจมากที่สุดนั่นก็คือเนท บิลกับแดนมาช่วยกันหาสัญญาณมือถือ เพื่อจะโทรตามลุงชัยให้รีบมาที่เกาะนี้ ซึ่งแดนกับบิลก็ได้คุยกันว่า หรือว่าแม็กจะต้องการแก้แค้นทุกคนเกี่ยวกับเรื่องคลิปที่ถูกปล่อยออกไป และเรื่องราวก็ย้อนไปในวันที่ไลลานั้นเธอมาเรียนสาย และเธอก็มัวแต่ดูซีรีส์ไม่ได้ทำการบ้าน เธอจึงมาขอลอกเพื่อนๆ ขณะที่ทุกคนกำลังนั่งเล่นมือถืออยู่ ก็มีคลิปบางอย่างที่ถูกส่งปล่อยไปในโรงเรียน ซึ่งนั่นเป็นคลิปของไลลากับบิลที่สะบัดเฮกันอย่างเมามัน แต่ไม่รู้ว่าใครถ่ายและไม่รู้ว่าใครเป็นคนปล่อยคลิปนี้ด้วย ซึ่งทุกคนในโรงเรียนก็ได้ดูคลิปนี้จนทำให้ไลลานั้นถึงกับอับอายหลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาณปัจจุบัน แดนจะคิดว่าคนที่ทำกับแม็กแบบนี้อาจจะเป็นบิลหรือเปล่า บิลอาจจะแค้นเพราะคิดว่าแม็กนั้นเป็นคนปล่อยคลิป แต่บิลนั้นก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำ ขณะนั้นเองโบโซก็มาตามแดนและบิล และบอกว่าเรือของลุงชัยกำลังเข้ามาที่นี่แล้ว เคน เพลโต และโบโซก็ได้ออกไปตามหาเรือ แต่เมื่อพวกเขานั้นเดินไปเรื่อยๆ พวกเขากลับไม่ได้เจอเรือ แต่ได้เจอร่างของลุงชัยที่นอนลอยอยู่ในทะเล และไม่รู้ว่าเป็นฝีมือของใครที่เป็นคนทำ แดนกับบิลก็ยังคงไปตามหาสัญญาณมือถือกันต่อ แต่แดนก็บอกกับบิลไปว่า ถ้าลุงชัยนั้นขับเรือมาที่นี่แล้ว เราก็ออกไปข้างนอกกันได้แล้ว คงไม่ต้องตามหาสัญญาณมือถือแล้วแหละ แต่บิลก็บอกว่าเขาจะโทรตามตำรวจมาดีกว่า ให้มาเคลียร์เรื่องพวกนี้ แดนยังคงซักไซ้ถามบิลไปว่าบิลใช่คนทำหรือเปล่า บิลเป็นคนทำกับแม็กแบบนั้นหรือเปล่า แต่บิลก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำ ซึ่งเมื่อแดนนั้นพูดไม่รู้เรื่อง บิลจึงผลักตัวของแดนนั้นออกไป จนหัวของแดนนั้นไปกระแทกกับต้นไม้จนเลือดไหลออกมา และบิลก็สั่งให้แดนนั้นไม่ต้องมาเข้าใกล้เขาอีกเลย หลังจากนั้นก็มีเสียงของสาวๆที่กรี๊ดเหมือนต้องการความช่วยเหลืออะไรบางอย่าง แดนเขาจึงรีบวิ่งมา สิ่งที่เขาได้เห็นอยู่ตรงหน้า คือร่างของลิลลี่ที่กำลังว่ายอยู่กลางน้ำและเธอก็กำลังจะจม แดนจึงพยายามว่ายน้ำลงไปเพื่อจะช่วยเหลือแฟนสาว แต่มันก็ไม่ทัน ลิลลี่นั้นจมลงไปต่อหน้าต่อตาของแดน ทุกคนจึงมาคุยกันว่าใครเป็นคนทำลิลลี่แบบนั้น เพราะว่าก่อนหน้านี้ลิลลี่เธอกำลังทะเลาะอยู่กับโฟนและก็เจล แต่ทั้งสองสาวนั้นก็ปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นคนทำซึ่งทุกคนนั้นก็อยู่ตรงหน้าหาดแล้วก็ดูว่าไม่น่าจะเป็นคนทำลิลลี่ได้เลย ซึ่งตัวของแดนเขาก็เห็นว่าบิลนั้นกางเกงเปียกที่ขา เขาจึงคิดว่าบิลนั้นเป็นคนทำแต่บิลก็บอกว่าเขาแค่เดินลุยน้ำมาเท่านั้น หลังจากนั้นบิลก็มาคุยกับแดนในเต็นท์ซึ่งแดนก็ยังคงสงสัยบิลอยู่เหมือนเดิม บิลเขาไม่รู้จะพูดยังไงให้แดนเชื่อเขา เขาจึงเดินออกจากเต็นท์ไป และเรื่องราวก็ย้อนไปในวันที่ลิลลี่เธอมานั่งร้องไห้ในโรงหนัง ซึ่งแดนนั้นก็ตามมา ลิลลี่เธอจึงระบายกับแดนไปว่า เธอนั้นถูกพ่อของเธอแล้วก็ไลลานั้นกดดัน ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรก็มักจะมาลงที่เธอ แดนจึงบอกไปว่าไม่เป็นไรนะ ต่อไปเขาจะคอยอยู่ข้างๆลิลลี่เอง และทั้งสองคนก็จูบกัน และเรื่องราวก็ตามมาณปัจจุบัน เพลโต เคน และก็โบโซมานั่งคุยกันเกี่ยวกับว่าใครเป็นคนทำลิลลี่ และใครเป็นคนทำเรื่องทั้งหมดนี้กันแน่ เพลโตจึงคิดว่าคนที่ทำต้องมีมูลเหตุจูงใจที่อยากจะแก้แค้นแทนไลลา ตอนแรกก็คิดว่าแม็ก แต่เมื่อแม็กเสียชีวิตไป ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นลิลลี่ที่แก้แค้นแทนพี่สาว แต่ตอนนี้ลิลลี่ก็ไม่อยู่แล้ว หรือว่าคนที่ทำอาจจะเป็นบิล เพราะว่าบิลอาจจะแก้แค้นแทนไลลา เพราะคิดว่าแม็กเป็นคนปล่อยคลิป แต่ส่วนลิลลี่นั้นก็ไม่รู้มูลเหตุเหมือนกัน ว่าบิลจะทำไปทำไม เบาะแสที่ได้มาบ้างนั่นคือร่างของแม็กมีรูปของไลลาวางทิ้งไว้อยู่ เรื่องราวตามมาที่แดนที่มาคุยกับบิล ทั้งสองคนนั้นคุยกันว่าจะล่อฆาตกรให้ออกมาโดยการให้ทุกคนนอนแยกกันในคืนนี้ หลังจากนั้นโบโซก็มาตามกลุ่มของไมค์ให้ไปรวมตัวกันเพื่อฟังแผนการของบิลในคืนนี้ ซึ่งบิลนั้นก็บอกว่าคืนนี้ให้ทุกคนนั้นนอนแยกกัน และถ้าเกิดอะไรขึ้นก็ให้ตะโกนเสียงดังออกมา จะได้รู้ว่าใครเป็นฆาตกร แต่เคนนั้นก็ไม่เชื่อใจบิลและคิดว่าบิลนั่นแหละอาจจะเป็นฆาตกรก็เป็นได้ ซึ่งเคนนั้นกำลังจะพูดเรื่องของบิลกับลิลลี่ให้แดนได้ฟัง แต่บิลนั้นก็ต่อยเคนซะก่อน จนทำให้เกือบมีเรื่องกัน ซึ่งทุกคนนั้นก็ไม่ยอมฟังตามคำสั่งของบิล แล้วก็แยกย้ายกันไปนอน เพราะว่าไม่มั่นใจและไม่เชื่อใจบิลด้วย เช้าวันต่อมา เจลจึงมาถามกับเคนว่าเรื่องที่แดนนั้นจะพูดและจะแฉเคนนั้นเป็นเรื่องอะไร แต่เคนนั้นก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอก เจลจึงบอกว่างั้นเธอจะตามหาคำตอบด้วยตัวเอง หลังจากนั้นทุกคนก็ได้เห็นสิ่งที่มันน่าสะพรึงกลัว เพราะว่ามีคนเอาศีรษะร่างของแม็กมาปักเหมือนประจาน ซึ่งตัวของโซน่าก็คิดว่าโฟนนั้นเป็นคนทำ แต่โฟนนั้นก็ปฏิเสธว่าเธอไม่ได้เป็นคนทำ และเธอก็หยิบมีดขึ้นมากำลังจะไปจัดการโซน่าที่มากล่าวหาเธอแบบนี้ เพลโตจึงเข้ามาห้ามเอาไว้ จนเขานั้นโดนลูกหลงจากมีดที่โฟนนั้นถือ จนได้รับบาดเจ็บที่คอ ส่วนฝั่งของแดนเขาก็ปะติดปะต่อเรื่องราวที่เคนนั้นพูดเมื่อคืนและคิดว่าบิลมายุ่งกับลิลลี่บิลจึงบอกกับแดนไปว่าลิลลี่มันไม่เคยรักแดนหรอกมันแค่เห็นแดนเป็นเครื่องระบายอารมณ์เท่านั้นซึ่งก็ทำให้แดนนั้นโกรธเป็นอย่างมากเขาจึงฟันขวานบิลจึงใช้จังหวะนั้นหยิบก้อนหินขึ้นมาแล้วก็ทุบแดนจนล้มไปและเขาก็ใช้ก้อนหินจัดการแดนจนเสียชีวิตไปต่อหน้าต่อตาซึ่งขณะนั้นเองจู่ๆไลลาก็ปรากฏตัวขึ้นและเรื่องราวก็ตัดกลับมาที่เพลโตที่เขานั้นถูกมีดบาดที่คอโซนาเธอจึงเข้ามาช่วยเอาไว้ด้วยการเอามีดมาลนไฟแล้วก็จี้เพื่อปิดแผลให้โฟนกับเจลจึงมานั่งคุยกันว่าทั้งหมดนี่มันอาจจะเป็นแผนของโซนาก็ได้ที่ทำให้ตายใจพวกเธอทั้งสองคนจึงวางแผนกันว่าพวกเธอจะพากันหนีและไม่อยากเดินร่วมทางไปกับกลุ่มพวกนี้อีกแล้วหลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาตอนที่บิลพยายามหาใบไม้มาพรางร่างของแดนซึ่งก็ได้โบโซมาช่วยเอาไว้แดนจึงถามไปว่าโบโซมาช่วยเขาทำไมมีจุดประสงค์อะไรโบโซจึงบอกไปว่าเขาไม่อยากให้ไมค์นั้นรู้เรื่องนั้นเพราะว่าโบโซนั้นชอบไมค์และแคร์ไมค์เป็นอย่างมากจึงบอกไปว่างั้นแสดงว่าโบโซอยากจะเก็บโซน่าใช่ไหมพอเหลือโซน่าอีกคนเดียวที่รู้เรื่องและเรื่องราวก็ตามมาที่โซน่าแล้วก็ไมค์ทั้งสองคนเข้ามาในเต็นท์แล้วพบว่าข้าวของของพวกเขาทั้งยาและก็อาหารถูกโฟนและก็เจลขโมยไปหมดแล้วซึ่งณตอนนี้ยาประจำตัวของไม้ได้หายไปและดูอาการของเธอนั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไมค์โซน่าแล้วก็เนทจึงพากันออกมาตามหาโฟนแล้วก็เจลแต่ก็ไม่เจอทั้ง3คนจึงนอนระหว่างทางในคืนนั้นไมค์เธอจึงปลุกให้เนทนั้นตื่นขึ้นแล้วก็พาเนทออกไปนอนข้างนอกไม่ให้นอนกับโซน่าและไมค์ก็เล่าให้เนทฟังว่าโซน่านั้นอาจจะเป็นคนวางแผนทั้งหมดนี้ก็ได้เพราะว่าเธอนั้นเคยมีความแค้นกับไลลาที่เธอดูเหมือนสนิทกับไลลาดูเป็นเพื่อนกันแต่ที่แท้จริงแล้วโซน่านั้นอิจฉาไลลาที่ไลลานั้นได้ทุนอยู่ตลอดและไลลานั้นก็มาแย่งทุนโซน่าจนเธอนั้นไม่พอใจเรื่องราวจึงย้อนไปในตอนที่โซน่าเธอมาโวยวายกับครูว่าทำไมให้ทุนกับไลลาซึ่งครูก็บอกไปว่าเธอนั้นพิจารณาตามความเหมาะสมโซน่าจึงจะบอกว่าเธอจะเขียนจดหมายร้องเรียนเรื่องราวตัดมาในตอนเช้าวันต่อมาขณะนั้นเองไมค์เธอก็เอายาอะไรบางอย่างใส่ลงไปในน้ำซึ่งเน็ตเธอเข้ามาเห็นพอดีและเน็ตเธอก็มาบอกกับไมค์ว่าเธอหาโซน่าไม่เจอเลยและโซน่าเธอก็โผล่เข้ามาแล้วก็โยนกล้วยให้กับทั้งสองคนแล้วก็บอกว่าทำไมล่ะกลัวเธอทิ้งไปหรอเมื่อคืนยังทิ้งให้เธอนั้นนอนคนเดียวอยู่เลยโซน่าจึงบอกกับเนทไปว่ารู้ไหมว่าไมค์มันเป็นคนแบบไหนต่อหน้าก็ทำเป็นดีลับหลังมันก็พูดกับเนทอีกแบบนึงว่าเนทนั่นน่ะชอบทำเป็นสำออยและทุนที่ไมค์นั้นขอที่โรงเรียนมันเป็นทุนช่วยเหลือคนพิการด้วยมันแฝงตัวเป็นเนทมาตลอดจนครูนั้นจับได้แต่ก็ไม่กล้าเปิดเผยเรื่องนี้เพราะกลัวจะเสียชื่อเสียงของโรงเรียนเมื่อเนทได้ยินเช่นนั้นเธอจึงไปค้นกระเป๋าของไมค์แล้วก็เจอกับยาเบอร์หนูในกระเป๋า ซึ่งไม้ก็บอกว่าเธอไม่ได้เป็นคนพกมา แล้วก็คิดว่าโซน่านั้นเป็นคนทำซึ่งขณะนั้นเองจู่ๆไม้ก็มีอาการเครียด และเธอก็อ้วกออกมา โซน่าจึงใช้จังหวะนั้นพาเนทหนีไป เรื่องราวตัดมาที่เปโต้แล้วก็เคน ทั้งสองคนนั้นคุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่อยากจะกลับบ้าน ซึ่งเคนนั้นก็บอกว่ายังไงเขาจะต้องกลับบ้านให้ได้ และจะพาเปโต้ไปด้วย ยังไงเปโต้ก็มีเขาอยู่ และจู่ๆทั้งสองคนก็จูบกันอย่างดูดดื่ม ซึ่งโฟนแล้วก็เจลก็เข้ามาเห็นพอดี เจลจึงบอกกับเคนไปว่า นี่ใช่ไหม ความลับที่เคนนั้นปิดบังมาไว้ตลอด ซึ่งเจลนั้นก็ไม่ฟังคำที่เคนนั้นพูด แล้วก็พากันเดินออกไปกับโฟน โฟนก็พยายามปลอบใจเจล และบอกว่าไม่เป็นไรนะ ยังไงก็มีเธออยู่ข้างๆเสมอ ไม่ต้องคิดมาก เราอยู่กันแค่สองคนก็ได้ ยังไงเจลก็เข้มแข็งอยู่แล้ว แล้วโฟน เธอก็เอาปากของเธอไปจูบที่ปากของเจล แล้วก็สารภาพความในใจว่าเธอนั้นรู้สึกกับเจลมานานแล้ว แต่เจลนั้นกลับผลักโฟนนั้นออกไป โฟนเธอจะบอกไปว่างั้นขอโทษด้วย ยังไงเราก็กลับไปเป็นเพื่อนกันได้ไหม ให้เรากลับไปเป็นเหมือนเดิม ด้วยความสับสนของเจล เธอจึงผลักโฟนออกไปอย่างแรง จึงทำให้ใบหน้าของโฟนนั้นไปกระแทกกับต้นไม้ ซึ่งเมื่อเจลได้เห็นเช่นนั้น เธอก็ตกใจเป็นอย่างมาก เธอจึงวิ่งหนีโฟนไป ขณะนั้นเองจู่ๆไลลาก็มาปรากฏตัวต่อหน้าของโฟน และเรื่องราว REMEMBER 15 ใน EP ที่ 1 และ 4 ก็ได้จบลง ซึ่งเรื่องราวเนี่ยมันยังเหลือปมที่ว่าใครกันนะเป็นฆาตกร และใครเป็นคนทำเรื่องพวกนี้ ใครเป็นคนส่งข้อความไปให้กับทุกคนเนี่ยให้มาที่นี่ และไลลาที่มาปรากฏตัวให้ทุกคนนั้นเห็น เป็นดวงวิญญาณ หรือเป็นคนที่ยังไม่ตายกันแน่ มาร่วมลุ้นไปด้วยกันใน REMEMBER 15 ใน EP ต่อๆไปนะครับผม เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
เธอรักใครฉันไม่รู้ฉันฝันถึงงานคู่ของเราให้ใครก็ไม่เอาขอเพียงแต่เธอเท่านั้นผมพายฉันที่จะ